สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลูกติดจ้า
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ ปู่กับหลานน้อย
มื้อนี้เฮาจะมา
<laughs>
ปิ้งหยัง
ปิ้งหน้ากากหมู
ปิ้งหน้ากากหมูเนาะ
ปิ้งหน้ากากหมูครับ
แม่น
เมนูหน้ากากหมูมื้อนี้
มื้อนี้มินตราจะเว้าเป็นภาษาลาวไชยะเลยเนาะ
ภาษาบ้านเจ้าของ เป็นภาษาถิ่นเนาะ
แม่น
ครับ
เพราะว่ามื้อคืนนี้เพิ่นบอก คอมเมนต์บอกให้มินตราเว้า แต่มื้อคืนมินตราบ่เว้าเนาะ
มักมินตราเว้าภาษาถิ่น มักภาษา
แม่น
มักมินตราเว้าภาษาไชยะมันม่วนดี
แม่น มื้อนี้มินตราจะมาเว้าภาษาถิ่นบ้านเจ้าของเองเนาะ
แม่น ก็อยากให้เว้า อยากให้เว้าตลอดเลยก็ดี
<laughs>
พ่อใหญ่ก็มักเว้า มักฟังคือกันนี่ครับผม
มักฟังติ
ม่วนนะครับ
ม่วนบ่อนใดเนาะ
ภาษาท้องถิ่น ภาษาไชยบุรีเนาะ
บ่ มื้อนี้ให้พ่อใหญ่เป็นคนปิ้งหัวหมู
คุม คุม พ่อใหญ่ นะครับ พ่อใหญ่เป็นผู้คุมมื้อนี้
พ่อใหญ่เป็นคุมติ
เป็นผู้คุม
เป็นเสือคุมบ่
คุม คือ
เอ้
คุมถ่านคุมไฟ คุมถ่านคุมไฟ คุมปิ้ง
บ่
บ่เห็นมาพลิก ค่อยขยัน พลิกดูๆ
จักหน่อย ถ่ายรูปส่งให้แตงโม ให้แตงโมเบิ่งก่อน
<laughs> น้องเมียจะย้ายไปอยู่ทาง กลับกลับคืนไปที่ทางเดิม
แม่น แตงโมจะย้ายไปบ่อนเดิมๆ
ที่ไป
จุดเดิมๆ เนาะ
ป้าฝนนะครับ
แม่น
อยู่นำป้าฝนอีกคือเก่า ไปถ่าย
แม่น
ร่วมจับมือกันถ่ายคือเก่า
แม่นแล้ว
ทางช่องทางพุ้น ก็เลยจะย้ายไปทางพุ้น ก็คงจะบ่ได้มากินข้าวนำเอื้อยนำอ้ายดูคือเก่านะครับ นอกจากว่าเฮาจะไปบ่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นไปอยู่ทางหนองคายนะครับ อันนี้อยู่อุดร
แม่น อยู่หนองคาย
คงจะไป ย้ายไปมื้อนี้ล่ะ
ย้ายไปมื้อนี้
ไปติดตามเหมือนเดิมเด้อ ช่องสายัณก็คงจะมีเนาะ
แม่น จะไปอยู่ช่องสายัณอีกเด้อ ก็ทั้งสามช่องเลยเนาะทุกคน
ทั้งสามช่องเหมือนเดิม
แม่น แต่ว่าเพิ่มช่องของไอ้เขยเนาะ
แม่น
ช่องสายัณ
ถ่ายเหมือนเดิม
แม่น ถ่ายเหมือนเดิม ทั้งสามช่องเด้อทุกคน เบิ่ง บ่แม่นไหม้หมดแล้วบ่
ไม่ ไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ปิ้งไม่ไหม้
ไม่ไหม้
บอกให้ปิ้งไม่ไหม้ ในที่สุดมันก็ดำ ไหนก็บอกว่าให้ปิ้งไม่ไหม้
<laughs>
ก็ปิ้งไหม้แล้วไง
ป้า ทุกคน เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮงเนาะ
อึ่งแฮงแฮงที่สุดเลยเมื่อคืนนี้
แม่น
อึ่งฮ้องอีกแล้ว ธรรมดาอึ่งจะฮ้องเทื่อเดียว อันนี้
แม่น
ฮ้องเทื่อสองเทื่อ
เสียงอึ่งฮ้องอึ่งอ่าง อึ่งอ่างอยู่เนาะทุกคน
ตอนนี้ก็ยังฮ้องอยู่เด้ อึ่ง อึ่งยัง
แม่น ตอนนี้ก็ยังฮ้องอยู่ทุกคน ว่ามันจะได้กินยามใดเนาะพ่อใหญ่เอ้ย
ใจเย็นๆ เพิ่นว่าช้าๆ ได้
เด้อ ถ้าเบิ่งอันนี้ หมากหิน หมากหินสิตกหั่น
บ่ว่าคันมันตกแต่มันบ่ตกแต่หินแล้ว ตกฮอดหมูพุ้นล่ะ
เดี๋ยวหมูก็ตกไปห้องน้ำหั่นก็บ่ได้กินเลยบัดนี้
ล้างเอา
ล้าง ข้อยบ่กินนำเจ้าแล้ว <laughs> ตกยา
เคยได้ยินแต่ว่าตก แต่ตักใส่ตะกร้าล้างน้ำไหม
บ่ ใส่ตะกร้าล้าง
เฮามาล้างเอา เฮามาดูแลเอาก็ดีคือเก่า
บ่
หอมหลายมิน
หอม หอมแต่หมู
เหยียบ
หอมแต่หมูบ่ ข้อยบ่หอมติ
มันควันมาทางนี้เด้
บ่
ถ้า
สมพอ
ใส่กะหรี่ ใส่ผงกะหรี่ อันหอมเหลืองอุ้ยอุ้ย
สมพอข้อยนั่งบ่ถืกบ่อนเนาะ
เนี่ย ข้อยเจ้ามานั่ง ข้อยหอมเลย
ข้อยก็เลยบ่ได้ยินกลิ่นเลย
คงจะปิ้งเป็นพุ้นละ เกือบชั่วโมงพุ้นละก็จะได้กิน
ชั่วโมงสิได้กินบ่เนาะ
แต่บ่เร่งไฟก็คือเอาไฟอ่อนๆ มันค่อย
ตัวใดสุกเฮาก็กินตัวนั้นก่อนเนาะทุกคน
สุกไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ ก็
แม่น ขั้นตอนต่อไปเนาะทุกคน ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปว่า ปิ้งสุกมามันจะเป็นแนวใด สีออกแนวใดเนาะ
ปิ้งหน้ากากหมู เบิดนี่ 100
แม่น
100 บาทนะ
มินตาบอกอันพ่อใหญ่ปิ้งเอาบ่ไหม้ ไม่ไหม้ ไม่ไหม้
ปิ้งไม่ไหม้ เรียบร้อยสำหรับหน้ากาก
<laughs> หน้ากากพ่อใหญ่ แตงโมเป็นคนเว้าเองเนาะ แตงโมเป็นคนเว้าเอง แตงโมว่าอยากกินหัวหมูปิ้งว่าซั่น
อยากกินหัวหมูปิ้ง เพิ่นว่าหัวหมูปิ้ง แต่ว่า
แม่น
ถ้าหัวหมูปิ้งผมก็คิดพ้อตั้งแต่หน้ากากหมู
แม่น
แต่ส่วนหัวหมูล่ะที่เพิ่นเพิ่นลอกออกแล้วนะครับ
แม่นแล้ว <coughs>
ซื้อมา 100
ซื้อมา 100
ก็มาปิ้ง
แม่น นะครับ อันนี้แจ่ว แจ่วหมากเผ็ด หมากเผ็ดจี่เนาะทุกคน เฮาจี่หมากเผ็ดแล้วก็เฮาก็มาตำเฮ็ดแจ่วส้ม อันนี้ผัดผักบุ้งเนาะ มา ทุกคน
ใหม่ๆ กรอบๆ ครับ
ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อทุกคน อาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บทุกคน บ่ได้กินน้ำลายก็ออกก่อนแล้วเนาะ
เมื่อวานคิดอยากกินหมูย่าง
แม่น
หมูย่างกรอบๆ หรือว่าอิหยังอ่ะ ทอดหมูกรอบ
แม่น พ่อใหญ่ว่าอยากกินทอดหมูกรอบว่าซั่น
อันนี้ก็ว่า มางานปิ้งเข้าทางเลย กรอบๆ นะครับ
แจ่วส้มๆ ส้มบ่
แจ่วส้ม แจ่วบักพริกจี่
แม่น
พริกกระเทียมหอมจี่ คือลุก ไฟคือลุก
น้ำมันย้อย
เหลืออีกอันชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่ แม่น หนา
เฮาซื้ออันผักนำมาพันกินนะ แซ่บ
อันนี้หูมัน ฟังเสียงเด้อ มีแต่เฉพาะหูก็มีขายเด้
บ่
แม่น หูมันเนี่ยมาย่าง มาเนี่ยมันจะยำดี พุดพุด
โอ้ เสียงอึ่งฮ้อง
ฝนตกเบิดคืนเลยเมื่อคืนน่ะ
ตกจักโมงอะฝน
จนน้ำหอยล้น
บ่
<laughs> แต่ว่าไข่มันก็ออกแน่อยู่ จับเขาไว้แล้ว
เจ้าเก็บบ่หมดสิ
ฮะ
เมื่อวานนี้เก็บบ่หมด มันข้อยเหยียบถืกตัวหนึ่งตายแล้ว บ่เห็น
ตาย ตายไป
บ่เห็นมัน อันนี้หัวมัน
ปากมัน
แม่น มินตราตัดบ่หมด ซื้อผัก ผักสลัด แล้วก็ <coughs> ข้าวปุ้น เฮ็ดแจ่ว ตำแจ่วมา เอาพันกิน
มาคั่น
กินกับแซ่บ
หัวหมูเฮ็ดกินกับข้าวก็ได้แบบนี้นะครับ กินกับข้าว
แม่น
หรือจะเป็นกับแกล้ม กินแกล้มเหล้าก็คัก จี้ไปกินไป กงไป
จี้ไปกินไปนำเนาะ
กงไป กินกันพร้อมกัน ม่วนซื่นเฮฮา เมาแล้วก็ตีกันไป เป็นฮอดเสี่ยวกันได้ บ่แม่นตั้งแต่ตีกันซื่อๆ ได้กินเหล้าเนาะเนาะ
แม่น
ถ้ากินแล้วไม่มีสติ <coughs> ท่านศีลห้าเพิ่นสิห้ามบ่ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา นะครับ แล้วก็ทางที่กลับกันก็คือ สติสัมปชัญญะครับ ทางที่ดีให้มีสติ สติที่จะขาดหายไปก็เพราะว่าการผิดศีลข้อห้า การเสพของมึนเมา
เว้าก็บ่มีไผฟัง สู่คนสู่เมาบัดนี้ บ่รู้เรื่องหยังเลย แซ่บบ่
หน้ากาก เอิ้นหน้ากากเนาะ
บ่
การหน้ากากคือกัน หน้ากากเฮ็ดให้เปลี่ยนไป เฮ็ดให้ตัวละครเปลี่ยนไป คืออย่างเขาเจ้าโขน เหมือนกับใส่โขนนะครับ คือแสดงละครขึ้นเวที ผู้ใดใส่โขนยักษ์ก็เป็นยักษ์ ให้เล่นเป็นยักษ์ ผู้ใดใส่โขนหนุมานก็เป็นหนุมาน เป็นลิง เป็นค่างไป ใส่โขนพระเอกนางเอกก็เป็นตัวนั้นไป อันนั้นเอิ้นว่าใส่หน้ากากเข้าหากัน แต่ว่าอันนี้หน้ากากตัวนี้ บอกได้คำเดียวแล้วครับว่ามันแซ่บ <laughs> ถ้าหน้ากากนี่ต้องเอิ้นกันมากินครับพี่น้อง จะได้ฮักกัน <laughs> แซ่บ ได้กินของแซ่บนำกัน
บ่แม่นหน้ากากโควิดเด้เนาะ
บ่
หน้ากากกินเนาะ
หน้ากากหมู
แม่น
มาย่างกิน
แซ่บบ่
แซ่บ โดนๆ
บอกพ่อใหญ่ว่าเอาแบบบ่ไหม้ บ่ไหม้เด้อ
เอาแบบไม่ไหม้ว่าซั่น ไม่ไหม้นะ บอกให้ย่าง อยากให้ย่างไม่ไหม้ มันก็จั่งใดก็มันก็เอาทำให้มันไม่ไหม้แล้ว ดำปี๋เลยแล้วนะ เอาแบบใหม่ๆ เลย คัก บอกคำเดียวว่าคัก
คักบ่ แนวอื่นก็บ่คักติ
กินพวมฮ้อนฟ้อนพวมเมาเพิ่นว่า ฮะ
แนวอื่นบ่คักบ่
คัก คักทุกแนว แต่ว่ามันคักคนละเวลา <laughs> ไล่ก็มา ผู้ใดอยู่ใกล้อยากให้มาซุมเข้ากันนะครับ อยากมากินนำกันเนาะ มาเยี่ยมมายามกันเด้อ อยู่บ้านบ่อน้ำครับพี่น้อง บ้านบ่อน้ำ อุดรธานีครับ ประเทศไทย
แม่น
เอ้า สำหรับมื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมากินข้าว ย่างหมูกินข้าวเนาะ
แม่น สำหรับมื้อนี้เฮาก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ กินอันย่างหัวหมู หูหมูเนาะ
<laughs>
เอา คลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่ามินตรากับพ่อใหญ่จะถ่ายหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
มื้อนี้จะได้ออกนอกพื้นที่
ออกอยู่
นะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่า สบายดี
สวัสดีครับ